กองทัพอิสราเอลบุกเข้าสู่ใจกลางกาซาซิตี้ มุ่งทำลายเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินฮามาส โดยอาจใช้ระเบิดฟองน้ำ ระเบิดเคมีชนิดฟองโฟม อาวุธลับของกองทัพอิสราเอล มันคืออะไร ทำงานอย่างไร ที่ใช้ปิดกั้นอุโมงค์ใต้ดินกลุ่มฮามาส กองทัพอิสราเอลได้บุกเข้าถึงใจกลางกาซาซิตี้ได้แล้ว เดินหน้าทำลายเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดิน ขณะที่ทั่วโลกร่วมไว้อาลัยหนึ่งเดือน สงครามอิสราเอลฮามาส ตัวเลขผู้เสียชีวิตจากการโจมตีของอิสราเอลในกาซาเพิ่มขึ้นกว่า หนึ่งหมื่นสามร้อย คน นายกรัฐมนตรีของอิสราเอลแถลงว่ากาซาซิตี้ได้ถูกปิดล้อมไม่หมดแล้ว โดยกองทัพอิสราเอลได้กำลังเพิ่มแรงกดดันกลุ่มฮามาสในทุกๆชั่วโมง ทั้งบนดิน ในอุโมงค์ทั้งทางตอนเหนือ ตอนใต้ โจมตีทั้งทางบก ทางอากาศ และทางทะเล นอกจากนี้ยังยืนยันว่าจะไม่มีการทำข้อตกลงหยุดยิง จนกว่ากลุ่มฮามาสจะยอมปล่อยตัวประกันทั้งหมด แต่กลุ่มฮามาสได้ตอบโต้ว่า ตราบใดที่ยังมีการโจมตีกาซาจะไม่มีการปล่อยตัวประกันหรือหยุดยิง ซึ่งตลอด สิบห้า ปีที่ผ่านมา กลุ่มฮามาสได้สร้างระบบที่หนาแน่น เพื่อรับมือจากการโจมตีจากฝ่ายตรงข้าม โดยมีการป้องกันเชื่อมต่อกันทั้งทางใต้ดิน บนดิน และเหนือผิวดิน โดยด้านล่างของเมืองกาซา มีอุโมงค์ยาวหลายกิโลเมตร ที่ทอดผ่านโรงเรียน โรงพยาบาล ซึ่งเป็นที่ตั้งของคลังอาวุธ ห้องสื่อสาร และที่หลบซ่อน อิสราเอล กำลังเน้นไปที่การค้นหา และการปิดเครือข่ายอุโมงค์เขาวงกตใต้ดิน ซึ่งอาจต้องใช้เวลาหลายเดือน จึงจะเสร็จสมบูรณ์ เครือข่ายอุโมงค์เหล่านี้มีขนาดตั้งแต่ สี่สิบ ถึง แปดสิบ เมตร และขยายออกไปจนถึงหลายร้อยกิโลเมตร และส่วนใหญ่อยู่ใต้พื้นดินพลเรือน เป็นที่เก็บสะสมอาวุธ และสามารถป้องกันตนเองจากการโจมตี กลุ่มฮามาสเริ่มต้นสร้างอุโมงค์เหล่านี้ในช่วงกลางทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ สำหรับระเบิดฟองน้ำ หรือระเบิดฟองโฟม ได้รับการพัฒนาโดย ไอ ดี เอฟ เพื่อจัดการกับสงครามอุโมงค์ของกลุ่มฮามาสในฉนวนกาซา โดยเป็นอุปกรณ์พิเศษที่ออกแบบมาเพื่อการปิดกั้นอุโมงค์ใต้ดิน ซึ่งมีลักษณะเป็นระเบิดเคมีที่ไม่มีการระเบิด แต่จะสร้างฟองโฟมที่สามารถขยายตัวและแข็งตัวได้อย่างรวดเร็ว และมีขนาดเล็กพอสำหรับการใช้งานด้วยทหารเพียงคนเดียว หรือสองคนในการติดตั้ง ซึ่งคล้ายกับสเปรย์โฟมที่ใช้อุดรอยหลังคา หรือผนังอาคารบ้านเรือนทั่วไป ปกติแล้วระเบิดฟองน้ำหรือระเบิดฟองโฟมจะถูกบรรจุอยู่ในภาชนะพลาสติกโดยมีแท่งโลหะกั้นเพื่อแยกของเหลวสองชนิดที่แตกต่างกันเมื่อมีการใช้งานแท่งโลหะกั้นจะถูกดึงออกและทำให้ของเหลวผสมกันจนเกิดการขยายตัวจนสามารถปิดกั้นอุโมงค์เป้าหมายได้ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด มีรายงานว่ากองกำลัง ไอ ดี เอฟ ได้ทำการทดสอบระเบิดฟองโฟมในอุโมงค์จำลองแห่งหนึ่งระหว่างการทดสอบระเบิดเหล่านี้พบว่า สารเคมีเหลวหรือ Liquid Emulsion สามารถทำให้เกิดอันตรายได้หากใช้งานอย่างไม่ถูกต้องซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้ทหารอิสราเอลหลายนายถึงกับขั้นตาบอดมาแล้วเคยมีการใช้โฟมเหนียวทางทหารเพื่อเป็นอาวุธทางเลือกโดยมีรายงานว่ากองทัพบกสหรัฐเคยใช้โฟมเป็นอาวุธแต่ไม่อันตรายถึงชีวิตในการควบคุมฝูงชนหรือการสกัดกั้นฝ่ายศัตรูโดยมีชื่อเรียกว่า Sticky Foam Gun การใช้ระเบิดฟองโฟมหรือระเบิดฟองน้ำนั้นทำให้เกิดข้อกังวลด้านศีลธรรมเป็นอย่างมากการกำหนดเป้าหมายในการทำลายอุโมงค์เหล่านี้มีความเกี่ยวข้องกับความเสี่ยงต่อชีวิตของพลเรือนกลายเป็นความท้าทายที่ซับซ้อนสำหรับกลุ่ม ไอ ดี เอฟ ในการต่อต้านภัยจากกลุ่มฮามาสโดยต้องไม่ทำอันตรายต่อผู้บริสุทธิ์อีกทั้งยังต้องเผชิญกับความเสี่ยงต่อการถูกประณามจากนานาชาติอีกด้วย ไอ ดี เอฟ กำลังพยายามใช้หุ่นยนต์และโดรนใต้อุโมงค์เพื่อลดความเสี่ยงต่อชีวิตต่อกองกำลังทางทหารของตนแต่ยานพาหนะเหล่านี้ยังคงประสบปัญหาในการทำงานในอุโมงค์ใต้ดิน
This little dam that we see on the beach.
ในช่วงนานาสาระ แมดดิเทล หุ่นยนต์แพทย์สนามที่สร้างขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือและทำภารกิจเสี่ยงแทนมนุษย์เป็นอย่างไรนั้นติดตามรับชมต่อเลยครับ ในระหว่างสงครามหรือระหว่างเกิดภัยพิบัติและเหตุฉุกเฉินบางอย่างเมื่อมีผู้ที่ต้องได้รับความช่วยเหลือการส่งแพทย์ที่เป็นมนุษย์มักก่อให้เกิดความเสี่ยงที่เป็นอันตรายต่อชีวิตบุคลากรนักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเชฟฟิลด์ได้คิดค้นเมดิเทลหุ่นยนต์ที่สามารถช่วยเหลือเป็นเสมือนแพทย์สนาม ที่สามารถทำงานจากระยะไกลได้ โดยการคิดค้นนี้เป็นส่วนหนึ่งของการแข่งขันของรัฐบาลสหราชอาณาจักร เอ เอ็ม อาร์ ซี โดยพัฒนาอุปกรณ์ใหม่ที่สามารถรักษาผู้บาดเจ็บจากระยะไกลได้ โดยนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเชฟฟิลด์และภาควิชาวิศวกรรม และควบคุมอัตโนมัติ ได้นำยานพาหนะภาคพื้นดินแบบใหม่ แบบไร้คนขับหรือ ยู จี วี ใช้ชื่อว่า Meditel โดยทำการทดสอบที่ Battle Lab ซึ่งเป็นสนามทดสอบเบื้องต้น สำหรับเทคโนโลยีนี้สามารถนำไปใช้ในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงอันตรายได้ วิศวกรใช้เวลาออกแบบเพียง เก้า เดือน จากพลังของ Solution Creo ทรี ดี Computer Aided Design หรือ ซี เอ ดี ใช้แพลตฟอร์ม ยู จี วี มาตรฐาน และแขนหุ่นยนต์ สอง ตัว เพื่อสร้างสิ่งที่หลายคนเรียกว่า หมอโรบอท โดยได้รับทุนสนับสนุนประมาณ สองจุดสาม ล้านปอนด์ หรือกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท สามารถใช้งานจากระยะไกลได้ โดยผ่านกล้อง วี อาร์ ที่อยู่ในยานพาหนะใกล้เคียง หรือในศูนย์ควบคุมกลาง มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ที่ให้มุมมองรอบด้าน จากมุมสูงของผู้ป่วย และจากสถานการณ์จริง จากการทดสอบพบว่า สามารถประเมินผู้บาดเจ็บ หรือผู้เสียชีวิตเบื้องต้นได้ รวมถึงสามารถวัดอุณหภูมิ วัดความดันโลหิต ตรวจสอบอัตราการเต้นของหัวใจ สามารถบรรเทาอาการปวด ผ่านหัวฉีดยาอัตโนมัติ หุ่นยนต์ Meditel สามารถเคลื่อนที่ได้ ไปในภูมิประเทศที่ยากลำบากได้ บุคลากรทางการแพทย์ทุกคน สามารถรับการฝึกการใช้งานได้ ภายในเวลาเพียง สิบห้า นาทีเท่านั้น และสำหรับท่านที่มีอุปการะคุณท่านใด อยากอุปการะค่าขนมให้กับช่อง Singha ha Channel ก็ทำได้ง่ายๆ ด้วยการกดปุ่มขอบคุณเป็นรูปหัวใจที่ใต้วิดีโอ แล้วเลือกค่าขนมกันได้ตามสะดวก ท่านที่กดเข้ามา ก็กราบขอบพระคุณล่วงหน้าเป็นอย่างสูงครับ ส่วนท่านที่ไม่กดก็ไม่เป็นไร แค่เข้ามาชมเนื้อหาก็ขอบคุณมากๆแล้วครับ และถ้าชอบอย่าลืมคนละหนึ่งไลค์ หนึ่งคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน และขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงมีเงินใช้กันไม่ขาดมือ ทำกิจการงานใด ก็ผ่านพ้นทุกอุปสรรคไปได้ ไม่ว่าจะยากแค่ไหนก็ตาม และสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ดูหน้ามีมึนขนาดไหน
เออ
อืม
ดูดิ น่าเกลียดว่ะ เออ
อืมมันก็โดนทิ่มตูด
โอ้โห ไม่มีมารยาทเลยเหรอวะเนี่ย
โอ้ย
เออ แม่งทุ่มไป นี่ประดา
วันหลังเราต้องไปจอดตรงนู่นเลยมันจะได้ไม่มาปาด
อืมไม่ได้แล้วก็กลัวเขาชนจะเด้งมาโดนเราอีก
อืม
โอ้โห สุดยอดเว้ยมึงจะรีบไปหาแม่มึงมั้ง
อืม
ทะเบียนกรุงเทพเว้ย
อืม
เจ็ดสองหนึ่งห้ากรุงเทพ อ้าวอยากไม่ไปเออ โดนเขาไล่ตลอดเว้ยมึงนี่อ้าว
เอ้าบ้าไปแล้ว
โอ้
เอาแม่งผิดรูอีก ประสาท เดี๋ยวก็เอาคลิปลงแม่งไอ้ก้า มึงละเมอไหม โดนจนหลอนเลย โอ้ยเราไปกลับรถแม่มาอีก โอ้ตายแล้ว
โอ้ยตายแล้ว มันเป็นนี่ตกใจเราหรือมั้งสงสัย